สำบายดีพี่น้องสำบายดี สำบายดีพอๆกันในบรรยากาศ นั่งรถ
มันฮอด
การเดินทาง
เย็น
นั่งรถอัน ฮุนได
ทนได้กันได้บ่
ฮอนฮอนฮอนได นั่งรถฮอนฮอนไดบ่
เออ ห้องน้ำ
นั่งรถฮอนฮอนได สิไปไสไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
คือพอคาดอันนี้บ่
โอ้ยสิขาดเลย
เขาว่าการที่กูแก่
โอ้ยหน้าคือมันละดำแท้บาดนี้
พอแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งมาสับ
อ๋อ
โบโด
โอ้ยพี่น้องมันโดดโด่งๆเลยได้
ดูปานใดมันมันหนัก
ใครแต่นั่งทางท้ายเนาะมีเขาวนำเนี่ย
มันหนักหน่อย
การเดินทางพี่น้อง
ยังมีได้เล่นเกมด้วยค่ะ
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจะให้ผ่านหรือบ่เนาะสมมุติว่าเขามีเขาว่าเจ้าบ่ให้ผ่าน
เออ
เออแล้วเปิดหานเจอเลย
การออกเดินทางพี่น้อง การเดินทาง รถอัน Hyundai นี่ก็เฮิงๆนั่งเทื่อหนึ่ง หากคันรถไถนานี่นั่งนั่งประจำ แต่ว่ามันก็เย็นบ่ได้เย็นนั่นเย็นญ้อนแอร์ธรรมชาติเนาะ
เออ
ลมมันเข้ามาทางนี้เย็นคัก
ถ้าแม่ปิดอันนี้ก็บ่เย็นจ้ะ
เออบ่เย็น สิไปเมืองสองคอนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตามไปเบิ่งนำกันว่าสิไปหยัง แต่บ่ฮู้เขาเจ้าสิให้ผ่านหรือบ่
เนี่ยนี่แหละยามพ้นน่ะรถไถพออินน่ะตะเลิง
เจ้าให้ผ่านแล้วก็แล้ว
โอ้โนนน อ่าน
ถ่ายแบบนี้ว่านั่งเครื่องบินนะนะ ส่องเครื่องบินเด้อันอันประตูยนต์เด้ โอ้พี่น้องเอ้ยนั่งเครื่องบินมาได้นี่
ประเทศไทยนะอันนี้จ้ะ
โอ้คือบินต่ำได้เครื่องบินเอาก็ได้ บ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้
เออ
โอ้ทางคือโหดแท้นี่นะ
ไม่ อันไหนญาติจะขี่รถมีคุณนะ กับมันดื้อ
อ๋อน้ำฝนตกน้ำแถวขอบทาง แต่ว่าเบิ่งจังทั้งเทิงจะคือฝนสิตกแต่เบิ่งทั้งลุ่มมาแจ้
สีฟ้าแห้งๆเนาะ
มืดๆคือฝนสิตกแนวกัน กันแสง
สีฟ้าฟ้า
เอาลงไว้เราไปได้อันนี้นะเออตั้งเอานี่เลยเออ
เป็นบ่
คืออยู่นั่นนี่
เลยก้มบ่
เออพอได้ก้มซอง
แต่ยันมาแต่ยันมันมาทางเทิง
ถ้าแม่น
เออ มันก็ยังได้เห็นผู้สาวนี่ก็ไกลๆนี่ก็ส่องเห็นอยู่
ยังเชิงฟ้างามงามเลยแบบตัวนี้มันสีขาว
นั่งอยู่เทิงสำนังรถทัวร์บ่ได้แบบปานว่านั่งรถทัวร์บ่ได้นี่
เฮาน่ะตอนไปบุญนั่นบุญใช่ปะ
โอ้
เสียว
มีเข่าแล้วมันก็บ่เต้นบ่ได้เนาะ
อืม
นิ่งได้มีเข่า
อันคนละทัดพันลูก
ไปสนิทครับอยู่เนาะ
อืม
มันมีอย่างเงี้ย โทรหาเราแล้ว
เออโทษละ
ไปแป้งอยู่ไส
ฮะ พูดแล้วโทษเรื่องเขาดอกวะ
อยู่บ้านในม่วงนี่เขานะ
เออ
อืมไปเขาไปซื้อ
ไปขายเขา
ไปแป้งโทรทัศน์หัดโลก เงินไม่มี
คือบ่แป้งเครื่องใหญ่ๆนะ จะจักพันเนาะ
โอ้เครื่องใหญ่ก็ระดับห้าพันเครื่องใหญ่
ถ่ายจอเนาะ
เออ
ถ้าแม่นบ่แตกก็เบิ่งได้สบาย บ่หยัง เออมันแดดเฮาเนาะ
และ มีเงินซื้อหลายซะก่อน
ถ้าเอาพงบ่แดด
มีเงินหลายจะซื้อถ่าย ถามของเขา
คือบ่ลองถามเบิ่งไปนี่ก็
เออ
ไปหากระถามเบิ่งราคามันก่อน เครื่องใหญ่ๆเลย
อ่าสิ่งนี้วะ ยาว
อ่าเย็น
ยาวมันเอ๊ะ
ไปเที่ยวนะหัวคุ้ง <laughs> หาหมดยังเลย
ล้านหนึ่งแสน
เขาราคาแพงได้พี่น้องเอ้ย หนึ่งต้นต่อสี่ล้านพุ่น
กีบ
กีบมาแล้ว
เข้ามา ยานคนไทยยานคนไทยมาก่อนจัง
สี่ล้าน สี่ล้านหนึ่งแสนกีบ เขานะ เขาเปลือกเขานี่แหละ
เขาเลย
ไล่เป็นเงินไทยกับประมาณประมาณเท่าไรหมื่นหมื่นหมื่นเท่าไรวะ
หมื่นไปเนาะ
สี่ล้านเนาะ
แม่
สามล้านก็
ประมาณหมื่นหาฮอดบ่
บ่เออประมาณ
หมื่น
สามล้านกับหมื่นหนึงไง
ร้อยร้อยละสามเก้า
สองสองสองล้านเก้าแล้วเดี๋ยวนี้
เออสองล้านเก้า
ต่อหนึ่งหมื่น
ต่อมือ ว่า ยังอยู่ ยังอยู่ล้าน ล้านสองแสนเนาะ
อืม
ล้านสองแสนเนี่ยมันก็ สี่พัน
หมู่บ้านนาการ
บ้านนากา
บ้านนาการคุ้ม
นะบ่
นาบ่อน้อย
คุ้มนาบ่อน้อยบ่
นะบ่น้อยพุ่มนาการ
เออนาบ่อน้อยคุ้มนาการเออประมาณนั้นแหละ
นาการพุ่มนะบ่
โอ้นักล่ากระป๋อม
นักลากับปอมหับลาอยู่เพื่อนนะ
อืม ตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เพิ่นมาขายข้าวพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ลงไปดอกกิเมื่อย อยากไป มาขายข้าว
ไปแปลงโทรทัศน์เดี๋ยวนี้
แป้งโทรทัศน์เฮ็ดได้ก้นโทรทัศน์โทรทัศน์ตาย ขายข้าวโรงสี ข้าวเจ็ดสอบแปดสอบเก้าสอบ
<laughs>
เก้าสอบไปแล้ว มีแต่โรงสีบ้านในม่วงพี่น้องเอ้ยมีแต่โรงสีทั้งนั้น ส่วนหลายมีแต่โรงสี
มักหนังเนาะ บ้านหาบัตร
โรงสีเขา เวลาที่ถามเพิ่นว่าได้ได้ได้เท่าใดได้จักโลแต่จังถามเพิ่นนำหลังมาฮอดบ้านน้องม่วงพี่น้องเอ้ย เฮาสิมา มาซ่อมทีวี ทีวีไดเรกขอเสนอทีวีห้าง ซ่อมอยู่บ่
แซ่บแล้วมันสุกเลยหมอ มากิน ไข่
นี่คือทีวีไดเรก ทีวีห้างทีวีเพ รออ้าวบ่แม่นรุ่นของเจ้าอีติเนี่ย อ้าวมาเจอเนื้อคู่อีกแล้ว
เนื้อถูหรือถูสิ อิหยังมาคืออ่านบ่ออก
เจอเนื้อคู่
เอกสารถ่ายรูปด่วน
ซ่อมทีวี
หยิบจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
อ้าวหมักม่วงไปทางใดก็มีแต่หมักม่วง
นี่มอง
ม่วงนี่ม่วงไข่เลย
ฮะ
ตัวหนึ่งมองขั้น
ดกคัก
มองมองยังเกาะมองป่า
พาโทรทัศน์ เราจะมาดูหนังกันนะครับท่านผู้ชม มักเบิ่งจอใหญ่กับเบิ่ง
หับ
จอรุ่นกลาง
โต๊ะ หับโต๊ะ
นี่ก็ รุ่นนี้แต่เฮิงไม่ได้รุ่นนี้นะ
เออขาวดำ
แต่รุ่นนี้แต่แต่ข้าวมุนแพงลมมาแห้งแหละมันบ่อยากสัตว์พี่น้อง นี่ก็คือกัน แต่ว่ารุ่นนี้ก็ออกรุ่นใหม่อยู่
รุ่นเดียวกับเฮาดีบอก
แต่รุ่นนี้ก็เคยไปเบิ่งอยู่แบบว่า ซ่องลาวมันอยากมักแซง <laughs> เวลา
เราต้องเก็บ
หมักม่วงปาดโตยังคิดมันยังยังบ่จบนี่ซ่องลาวอยากแซงก็คือถ้าลมมาแห้งๆมันก็สิต้องไปหมุนแพงหรือว่าหาแนวขัดแพงไว้
เออเขา
โอ้ย
เบิ่งนะลางเทื่อเป็นลางเทื่อบ่เป็นนะ มีแต่ไฟแมสแมส
สำเร็จ เสร็จสิ้นเบิดไปราคาทีวีค่าซ่อม สามหมื่น แต่ว่าค่าเครื่องนี่ก็ประมาณ สามพัน แต่ว่าซ่อมเบิดไป สามหมื่น ไปแล้วพี่น้อง จักพันซื้อ
เออถ้างั้นเราไปซื้อใหม่ดีกว่า
จักพันซื้อทีวีเครื่องนี้
สี่พัน สี่พันสี่พันสอง
ถึงเลยปะ
สี่พันสอง แต่เฮาซ่อมไปเบิด สามหมื่น สามหมื่นกีบแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แหละโต๊ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าคือบ่ตอดไปขายไปขายเห็ดบดนะ
สี่พันกับสี่สี่พันบาท ฮึ เฮาก็สิได้
ก็
พากันไปใส่แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กลับแล้วบ่จักแหละ
ไปให้เสียวกับสอนโลด
เฮาได้ขี่รถ Hyundai Hyundai เข้าไป
<laughs>
อัปเดตตลาด คนก็บ่ค่อยเลาะมันได้ดอกพี่น้องเอ้ย มาเลาะซื้ออีสัง มาซื้อเครื่องขยาย บ่ได้จัดบ่บ่ได้เล่นสงกรานต์แต่ว่าสิไปเปิดพังในเรือน
สองร้อยห้าสิบบี ไพ่เนาะสองร้อยห้าสิบบี
คู่ละหมื่น
แต่แห้งคักนั่นแหละเนาะ
ไอ้สองหมื่น
หมื่นสองคู่นี้
มันชอบ
หมื่นสอง คู่นี้ก็ดังสมควรแล้วนะ คือแม่น หาเงินก่อน
ก็สีดังค่ะเนาะ
หาเงินเก็บก่อนสิมาเอา ท่าก่อนเด้อล่ะอย่าเพิ่งไป
เลข ผมตัว
ตัวนี้บ่
เท่าไหร่ก่อน
สองหาซะ
เลขขี้เขา
อ่ะ
เขามักเลขขี้
อ่ะ
เออ
เออลองเบิ่ง
เบิ่งคนเอาก็แน่เขาเป็นเขา
อืม
แต่เป็นเขาจะเอาตัวนี้
เออเบิ่งเสียบจะไพ่กันละ
ไป
เอาตัวนี้แหละ
หกพัน โอ้โห
นี่เล่งเสียงเลยเออมาเล่น
เอามันเปิดไปดิอืมฮะ
ก็เป็นหนักว่ะ
ถ่ายพร้อมจับพร้อมโอ้ เอ้าไปเป็นเครื่องอยู่ของไทยเนี่ย รับหมื่นหนึ่งยอดจะมันบ่จะขึ้นพุ่นเครื่องซ้ำนี่นะ
คือเปล่าเลยค่ะ
มีได้
นี่แหละทาก่อนนี่อยากได้เครื่องแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่เฮาน่ะอยากได้สุด ตัวนี้แหละ ไปเปิดเล่นอยู่เฮือน ราคาหมื่นสองคือสิยังเหิงเติบอยู่ความฝัน ความฝันไว้พี่น้องเอ้ย นี่ ได้คู่นี้โอเคโลด
ตัวนี้ แบบโรงเรียน
หมื่น หมื่นหนึ่งพี่น้องแบบโรงเรียน แต่ว่าแบบนี้มันก็คักไปอย่างหนึ่ง เปิดในห้วย
โอ้โหไม่
อยู่บ่ได้พุ่นแหล้วทำนี้ก็สี่โต คุมเลยว้าด